การที่ IRPC สามารถพัฒนาและผลิตภัณฑ์เม็ดตัว PP โพลีนที่เป็น non phthalate ได้เนี่ยทำให้ลดการนำเข้า นั่นคือในเชิงเศรษฐศาสตร์ แต่ในเชิงของสุขภาพสาธารณสุขของคนที่ใช้ในประเทศไทยแล้วครับหรือผู้ใช้ในต่างประเทศก็แล้วแต่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะลดโอกาสความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งจากการใช้เม็ดพลาสติกชนิดนี้ เพราะของเรา non phthalate free ในขณะเดียวกันโอกาสที่จะเป็นหมันหรือการเปลี่ยนแปลงเพศในอนาคตของผู้ใช้ก็จะมีลดน้อยลงไปครับ สิ่งที่ IRPC ได้รับคือรางวัล PP Phthalate Free Products นะครับ ต้องเรียนว่าทางบริษัท IRPC โดยเฉพาะศูนย์นวัตกรรมของเราครับเรามีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าบริษัท IRPC เราเป็นบริษัทปิโตรเคมีคอลเราผลิตเม็ดพลาสติกเยอะมากในประเทศไทยนะครับถ้ามองถึงตัวเม็ด PP เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาสิ่งเหล่านี้ทำให้เป็นการตอบสนองความรับผิดชอบต่อสังคมต่อผู้บริโภค ในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยอย่างยิ่งยวดครับ คือเกิดมาจากความกังวลเรื่องประเด็นของสารเร่งปฏิกิริยาตัวหนึ่งที่เรียกว่า ทาเลตนะครับสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดมะเร็งในผู้ใช้ได้ เป็นสารตกค้างในเม็ดพลาสติกนะครับแล้วก็รวมถึงโอกาสที่จะทำให้เกิดการเป็นหมันได้นะครับในของ ผู้ใช้งานนะครับทำให้ IRPC เราเนี่ยมีความกังวลแล้วก็เริ่มวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ ปลอดสารตัวพาทาเลตตรงนี้นะครับซึ่งในปัจจุบัน standard เนี่ยยอมรับถึง 1,000 ppm ที่มีสารตัวนี้ได้ในเม็ดพลาสติกนะครับแต่ก่อนหน้านี้ IRPC ทำเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีประมาณ 50 ppm แต่ปัจจุบัน IRPC เรา advance กว่านั้นนะครับ เราทำจนถึงเป็น zero หรือว่า non phthalate free ได้เลยนะครับ ยากมากครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วไอ้ตัว PP phthalate free หรือเม็ด polypropylene phthalate free เนี่ยครับ จริงๆ มันต้องเริ่มจากการทำตัววิจัยเรื่องตัว catalyst หรือสารเร่งปฏิกิริยา นั่นคือ step ที่1 step ที่ 2 คือการที่เอาสารเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมาทำการขบวนการผลิต เราทำถึงทั้งสองขบวนการทั้งพัฒนา catalyst แล้วก็พัฒนาขบวนการผลิตเพื่อให้ได้ตัวเม็ดโพลีโพรพิลีนที่ปราศจากสารทาเลตตรงนี้ครับ จุดเด่นของมันคือ 1. ผู้ใช้เม็ดพลาสติกโพลีโพรพิลีนตรงนี้เนี่ยจะลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็ง และก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นหมันในอนาคต ในขณะเดียวกันสารตัวเม็ดพลาสติกของเราตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ในองค์อุตสาหกรรม medical โดยเฉพาะพวกหน้ากาก hygiene ต่างๆ รวมถึง Food packaging ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราครับ ประโยชน์ตรงนี้ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจนะครับในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการที่ IRPC สามารถพัฒนาและผลิตภัณฑ์เม็ดตัว PP โพรพิลีนที่เป็น non phthalate ได้เนี่ยทำให้ลดการนำเข้านั่นคือในเชิงเศรษฐศาสตร์ แต่ในเชิงของสุขภาพสาธารณสุขของคนที่ใช้ในประเทศไทยแล้วครับหรือผู้ใช้ในต่างประเทศก็แล้วแต่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะลดโอกาสความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งจากการใช้เม็ดพลาสติกชนิดนี้ เพราะของเรา non phthalate free ในขณะเดียวกันโอกาสที่จะเป็นหมันหรือการเปลี่ยนแปลงเพศในอนาคตของผู้ใช้ก็จะมีลดน้อยลงไปครับ